จะพาไปชิมปลาส้มบ่อโพนะคะเขาบอกว่าที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขามีเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ขั้นตอนการทำเนี่ยเริ่มจากการหมักเกลือจากบ่อเกลือพันปีเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห
มันมีที่มาที่ไปพี่แบงค์
บ่อเกลือพันปีเหรอเกิดยังอ่ะเกิดยังอ่ะ
เนี่ยแหละค่ะ ยังไม่เกิด <laughs> พาคุณผู้ชมไปที่บ่อเกลือพันปีหมู่ที่ 1 บ้านบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่เขายึดอาชีพทำเกลือสินเธาว์จากบ่อเกลือศักดิ์สิทธิ์พันปี เป็นบ่อเกลือธรรมชาติที่มีความลึกประมาณ 6 เมตร ทุกช่วงต้นเดือนมกราคมของทุกปีก็จะมีการทำพิธีขอขมา บอกกล่าวเจ้าปู่บ่อเกลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแลแล้วก็เปิดบ่อเกลือ ถือเป็นสัญญาณว่าฤดูแห่งการทำเกลือได้เริ่มขึ้นแล้วชาวบ้านก็จะมาตักน้ำเกลือด้วยวิธีหาบทีละ2ถังเท่านั้นตามความเชื่อของคนโบราณที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา แล้วก็เป็นกุศโลบายของคนสมัยก่อนให้บ่อเกลือไม่แห้งมีใช้ตลอด ส่วนขั้นตอนการทำปลาส้มก็เริ่มตั้งแต่นำน้ำเกลือเนี่ยแหละค่ะไปต้มและเกลือก็จะตกผลึกได้เป็นเกลือสินเธาว์จากบ่อเกลือพันปี จากนั้นก็นำปลาจีนเนี่ยมาล้างทำความสะอาดควักเครื่องในออกหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแช่ด้วยน้ำเกลือจากบ่อเกลือพันปีนี่แหละ
ครับ ดูสิแบลแบบเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ
พอดีคำไงจากนั้นก็จะทิ้งเอาไว้ให้ความเค็มมันเข้าสู่เนื้อปลา
ครับ
แล้วก็นำไปผึ่งลมให้หมาดโขลกพริกไทยกระเทียมให้เข้ากัน
เอาแล้ว ทอดแล้ว
แล้วก็นำปลาจีนไปคลุกเคล้าใส่ข้าวเหนียวลงไปให้มันเกิดรสชาติเปรี้ยวค่ะจากนั้นก็แพ็คทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติ 2-3 วันแล้วก็แพ็คลงบรรจุภัณฑ์ตีตราปลาส้มบ่อโพค่ะของดีขึ้นชื่อของหมู่บ้านบ่อโพสร้างรายได้กับชุมชนและช่วยชาวบ้านมีงานทำมีรายได้เลี้ยงครอบครัวซื้อไปฝากซื้อไปรับประทานเองก็ได้นะคะวิธีการรับประทานก็นำไปทอดด้วยน้ำมันร้อนๆแบบเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยแหละ
โอ้โหนี่
ให้มันเกรียมเหลืองทองอร่อยนะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆมัน
ฮะ เห็นว่าน้องเอ๋ยชอบมากกับเมนูนี้อ่ะ
ชอบแหม
แต่พี่เห็นเวลาอ่านข่าวเกี่ยวกับอร่อยติดปากก็ชอบทุกเมนูนะฮะ
ชอบทุกเมนู จริงปลาส้มดีๆเนี่ยหาทานยากนะไม่ค่อยเห็น
เหรอฮะ มีข้าวเหนียวสักแบบกล่องนึงนะ
ข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ไม่ติดค่ะ
ข้าวสวยก็ได้นะครับโอ้โหไปอุดหนุนกันได้นะครับก็เป็นวิถีชุมชนนะครับในการ
ค่ะ ใช่
หมักปลาส้มรสเด็ดนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ